เป็นธรรมดาครับผมที่เราจะมานั่งดูปืนใหม่นะฮะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆในเกมที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะนี่ในรายการ Thehunt Hunter Caster Gaming นะครับผมอยู่กับผม Thehunt Hunter และเกมที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับ ก็คือ Stand Off ทู นะครับ หลังจากไม่ได้เล่นมาเป็นเวลานานมากนะฮะ ก็จริงๆเข้ามาเล่นแหละ แต่ว่าไม่ได้อัดมาลงช่องไว้นะครับผมผม <laughs> โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะฮะกรกฎาคมมีอัปเดต patch ใหม่นะเป็น ซีซั่นสาม Dragon Rise นะครับผม เป็นอ่า Battle Pass ตัวใหม่นะฮะดู รางวัลนั้นสิพระเจ้าช่วยตายเถอะ ดูครับ แล้วมีปืนใหม่ครับ เท่าที่เห็นนะครับผม เอ็ม หกสิบ นะครับผม อันนี้เป็น skin ตัวแรกนะฮะ skin ตัวแรกของ เอ็ม หกสิบ นะฮะ แล้วก็ปืนใหม่ อย่างเอ่อ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะฮะ King วี เจ็ด ศูนย์จุดสาม เอ้ย จุดศูนย์สาม นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรา เข้าไปดูเอ่อแอนิเมชันของปืนใหม่แต่ละปืนเลยแล้วกันครับในโหมดฝึก โอเค ไปดูกันก่อนเลยไป มาดูการยิงปืนนี้ดีกว่า สามนัดแรกจะค่อนข้างตรงเป้านะฮะ ลองยิงในระยะ สิบห้า เมตรดู หลังจากนัดที่สี่ไปจะค่อนข้างดีดนะครับผม อันนี้ลองกด Full Auto แล้วกัน โอเค ค่อนข้างดีดพอสมควร พอๆกับ เอ็ม สี่ เลยนะฮะ ต่อมา ปืนต่อมาครับท่านผู้ชม เอ็ม หกสิบ ในการเตรียมอาวุธ เตรียมอาวุธค่อนข้างช้านะฮะ โอ้โห ฟังเสียงนั่นสิท่านผู้ชม เสียงแบบไอสัตว์สงครามเวียดนาม
Good morning, Vietnam!
ค่อนข้างเกาะกลุ่มนะเนี่ย โอ้โห ดูปืนนั่นสิท่านผู้ชม เอ็ม หกสิบ ใส่ foregrip ใส่กล้อง Tactical Scope คูณสอง โอ้โห ปืนดีดเป็นมาเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> มีโหมด Team Deathmatch นะผม เดี๋ยวขอลองดู ปืนนี้ก่อน เช็ดเค มีการเช็ค chamber นะฮะ แจ๋วแจ๋วดีแจ๋วดี ไป เราจะไปลองใน Team Deathmatch ครับผม เป็นไงนะ ไปดูกันเลย
อะไรอะไร เออยิงทะลุมาเหรอ เฮ้ย <laughs> มันโม โอ้ย เอ็ม สี่ ซามูไร เหรอ คนนี้อะไรเนี่ย อ่า <laughs> เฮ้ย ปืนมันดีจริงเลย เออเออ <laughs> ปืนแม่งยิงทะลุแทบทุกอย่าง อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ reload ก่อน เก็บกระสุนเข้าบ่อโอ้โหดึง เจ็ดเค สุดยอดแห่งการ reload ตัวนี้ ยิงสวนออกไปโดนไม่รู้โดนโดนสองเม็ด ปืนสายยิงกดถูกใจสิ่งนี้อ้าโอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงปืนมันหนักแน่น หนักหน่วงหนักแน่น เอ้ย เฮ้ยใครหลังกู <laughs> บุกเข้าไป โอ้โดนหนึ่ง เดี๋ยวพวกเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน โอ้ปืนแม่งสุด อุ้ย ปืนมันดีจริงๆเลยยิงโดนสามสี่นัดก็ร่วง ไปหมูเฮา โอ้ย ยิงเฉี่ยวแขนก็โดน ได้อยู่อีกตัวหนึ่งสองตัว อ้า มาดิโมมา ล่วง เอ้ยเข้าหัวเว้ย ล่วง ล่วงโอ้โห ปืน โอ พี จะจัดปืนนี้ โอ้ยโอ้ย double double kill กินเวลาที่ไหน เฮ้ย อย่านะอย่านะปืนพี่โหดนะน้อง
Hello there.
อ้าวกูเห็นแล้วแต่กูลากเป้าไม่ทัน ร่วง โอ้ยโอ้ยปืนมัน โอ พี เกินไปแล้วแม่งยิงทะลุทุกอย่างเลย
มาดูประสิทธิภาพปืนต่อมาครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
เชดโด มึงดูความสวยงามของ เอ็ม สี่ นั่นสิ เน็ต เออเฮ้ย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  อันนี้ยี่นี่อันนี้งอนแงนอะไรวะโอ้โหโอ้โห เพิ่งเห็นอันนี้ไม่ใช่ reload คือแบบโคตรเด็ดเดี๋ยวนะ เปลี่ยนซอง โอ้ วิปืนมันโอ้โห เดี๋ยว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 ปืนแม่งนิ่งมากในสามนัดแรก บริษัทความแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ what the fuck โอ้โห โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยว้า เอสหกสิบมันยิงทะลุอ่ะ อย่าเพิ่งโกงกันขอร้อง ว้า โอ้โห อ้า เออ เฮ้ยเชี่ย ยิงมาจากไหนกันเยอะแยะวะ ไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังมือมันเป็นยังไงฮะ ข้างหน้าตรงนี้มี ยิงทะลุไปก่อนไม่โดนปึ๊บเอามาแตกแล้ว ว้ายเชี่ยหืม เปลี่ยนซอง ปึ๊บ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ข้างหน้าข้างหน้า โอเคเพื่อนเพื่อนเก็บไปแล้วข้างหน้า เอฟ หกสิบ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเลือดละแปดกระสุนเหลือหนึ่ง อุ้ยน่าอยู่นะ
ทางนี้มี เออปาดสองไปดิ เดี๋ยวนี้สองตัว อะโลขาแตก อะโลตัวแตก <laughs> เฮ้ยไอ้ชิ้นไอ้ชิ้นที่โปรเทค เออไม่โปรเทคแล้วตัวเนี้ยเออ เล่นกันอะไรกันพวกเนี้ยฮะ เอา เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอยู่ฐานเรา ลูกหมดเว็บ เมจะมาล้วงฐานเหรอไม่ได้หรอกน้อง นี่นัดเล็กๆเป็นไงล่ะ มนุษย์ ไอชิ้นนี้เน็ตปิงไอชิ้นนี้เน็ตปิงตัววาร์ป ข้างบน บนล่วงโอเค อะ นี่ไงโถเอาคืนไปดิ นี่ไงฮะอะ นี่ไง ข้างบนทำอะไรข้างบนนะครับเนี่ย เออได้ assist เว้ย เฮ้ยเยี่ยมตัวเกิด มันมีตัวเกิด ลูกโอ้โหไฟเรทสูง ถ่ายแป๊บเดียวหมด เออเอาสิ มันไม่ใช่แล้ว เอาชิ้นนี้ใครเนี่ย วู้ เขาเรียกว่าเข้าให้เพื่อนจังหวะสองอุ้ย เอาล่ะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่เพิ่งจบไปก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับก็ก็ดีด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากนักล่าผู้น่ารักคนนี้นะครับนะสำหรับใครที่อยาก donate เป็นกำลังใจนะก็สามารถ donate เข้ามาได้ทาง True Wallet นะครับผมจะแปะเบอร์ไว้ที่ description ฮะอย่าโทรมากวนนะโอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับปืนใหม่ใน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง และก็ เอ็ม หกสิบ ที่แม่งโคตรจะ โอ พี นะฮะแม่งยิงทะลุทุกอย่างจริงๆนะฮะผม คือโอ้โห ขนาดถ้ามีคนเล่นแต่ปืนนี่คือด่าพ่อกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เฮ้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย